สวัสดีครับ ผมนาย Sakchay Yuttanadjinda รหัสนักศึกษา 5401001632025 วันนี้จะมานำเสนอการวาดข้อหมุนเบาะด้วยโปรแกรม SolidWorks 2012 เริ่มจากเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ ต่อไปให้ไปที่กระดาษแผ่นนี้จะเป็นคำว่า New นะครับ เลือก Part กดโอเค จากนั้นเราจะเริ่มสเก็ตโดยผมจะเริ่มจาก Front Plane นะครับ ผมก็จะสเก็ตขึ้นมาแบบคร่าวๆก่อน จากนั้น ผมจะมาให้ขนาดผมจะให้ความสัมพันธ์ของระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้ก่อนนะครับ ให้มันเท่ากัน จากนั้นผมจะให้ขนาดของตรงนี้ให้เป็น 10 มิลลิเมตร แล้ววงกลมวงนี้ให้เป็น 8 diameter นะครับ ไม่เป็น diameter 8 มิลลิเมตร จากนั้นผมก็จะมาทำการ extrude ชิ้นงาน การดึงชิ้นงานให้มีความหนาทั้งหมด 20 มิลลิเมตร กดติ๊กถูกนะครับ ต่อไปผมจะไปที่ด้าน Right Plane นะครับ ติ๊กขึ้นมา ให้กดคลิกที่ด้าน Right Plane อย่างนี้นะครับ ให้เป็นสีอย่างนี้หนึ่งครั้งก่อน จากนั้นผมก็จะเริ่มสเก็ต ผมจะเลือกที่ Center Line นะครับ พอมาชี้ตรงนี้ครับ จะรู้ว่า center เราอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ลากลงมา อย่างคร่าวๆก่อนครับ จากนั้นผมก็จะใช้เส้นตรงว่าจาก center line เนี่ยไปทั้งหมด 7 และลงมาทั้งหมด 7.5 นี่ครับเส้นนี้ 7 นะครับ และเส้นนี้ก็ 7.5 จากนั้นผมใช้คำสั่ง mirror นะครับ โดยที่เส้นที่ผมต้องการเลือกก็คือเส้นนี้ครับ กับเส้นนี้ แล้วสะท้อนรอบแกนนี้นะครับ กดติ๊กถูกครับ ก็จะได้มาอย่างนี้ จากนั้นผมก็เลือกคำสั่งสร้างวงกลมอีกครั้งหนึ่ง ผมเลือกที่จุดนี้นะครับ สังเกตครับว่าจะมีเส้นประขึ้นมา สร้างวงกลมรัศมี 4 ครับ 4 มิลลิเมตร และสร้างส่วนของวงกลมรัศมีเท่ากับ 7 ครับ เลยครับ จากนั้นเราก็มา extrude ครับ แล้วคลิกเลือกบริเวณที่เราต้องการจะดึงนะครับ เราเลือกทิศทาง จากนั้นก็ใส่ว่า จะดึงมาทั้งหมดเท่าไหร่ ในกรณีนี้เลือกให้เป็น 3 มิลลิเมตรนะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ ต่อไปก็เป็นการ fillet นะครับ โดยผมจะเริ่มจากการ fillet ส่วนข้างล่างก่อนนะครับ โดยส่วนข้างล่างเนี่ย เราจะ fillet ทั้งหมด 3 มิลลิเมตร ฝั่งนี้และฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ กดติ๊กถูก จากนั้นผมก็จะ fillet อีกครั้งหนึ่ง โดยคราวนี้เลือกเป็น 1 มิลลิเมตร เราจะเลือกในส่วนของขอบชิ้นงานทั้งหมดนะครับ ที่ยังไม่ได้ fillet ไปนะครับ ก็เหลืออีกนิดนึงนะครับ ก็คือส่วนนี้นะครับ ที่ยังไม่ได้ fillet ก็กด fillet ได้เลยนะครับ ครับ จะได้รูปแบบอย่างนี้นะครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับผม ต่อไปเราจะมาทำการลงสีใส่สัญลักษณ์นิดนึงนะครับ เพื่อความเป็นเอกลักษณ์ โดยที่ผมเลือกที่ Light Paint นะครับ เลือกของติ๊กหนึ่งครั้ง แล้วกด Ctrl A นะครับ นะครับ ที่หนึ่งครั้งกด Ctrl A นะครับ อย่างนี้ การเลือกทุกพื้นผิว ผมจะเลือกกันว่าผมจะชอบพื้นผิวแบบไหน ในที่นี้นะครับ ผมไปที่ตัวนี้ก่อนครับ Appearance วงเล็บ Color นะครับ ต่อไปผมเลือกที่ Stone นะครับ ก้อนหิน เลือก Brick ครับ นี่ผมก็จะมาใส่ นี่ โคตรเสียวเลย ผมขอเปลี่ยนแล้วนะ ขอเปลี่ยน red brick นะครับก้อนอิฐนะสีแดง โอ้โห ไม่สวย ไป อันนี้แล้วกันครับ ได้เป็นชิ้นงานหน้าตาประหลาดประหลาดมา ผมว่ามันเยอะไป นี่ละกัน สวยสุด นะครับ นี่ผมจะใส่โลโก้นิดหนึ่ง แล้วโลโก้ที่ผมจะใส่เนี่ย เป็นโลโก้ warning นะครับ เลือก plane กัน อุ้ยเละเลย อันนี้เละเลย เอาให้สวยครับ แล้วที่ right plane ก่อน แล้วก็จับมาใส่ หมุนยังไงทีนี้ เดี๋ยวนะ เจอมุมแล้วเจอมุมแล้ว โอเค ทำไม ใส่ warning นะครับ เลือกขนาดก่อน เลือก position นิดนึง แล้วมันก็ทำการหมุนด้วย นี่แค่นี้แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับ ครับ ก็ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ